จริงเหรอครับ อีกไม่นานเราจะได้ใช้มอเตอร์เวย์หมายเลข แปดสิบเอ็ด เดินทางจากอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีไปถึงจังหวัดกาญจนบุรีด้วยเวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นครับ ใช่แล้วครับ เส้นทางสายนี้ก่อสร้างตามมาตรฐานทางหลวงพิเศษ จึงทำให้เราสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนั่นเองแหละครับ มอเตอร์เวย์หมายเลข แปดสิบเอ็ด ได้ออกแบบให้มีทางลอดและทางข้าม เพื่อลดผลกระทบให้กับประชาชนในพื้นที่ มีการควบคุมการเข้าออกอย่างสมบูรณ์ตามมาตรฐาน สี่ถึงหก ช่องจราจร ไปกลับ มีระบบควบคุมการจราจร เพื่อเชื่อมโยงสั่งการไปยังอุปกรณ์ เครื่องมืออำนวยการจราจรต่างๆ สามารถใช้ความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงทำให้เรานั้นใช้เวลาในการเดินทางลดลงอย่างมาก เมื่อเทียบกับการใช้เส้นทางหลวงปกติ ที่ใช้เวลาในการเดินทางมากกว่า สอง ชั่วโมงครึ่งครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง